ไหนอะเนี่ยขึ้นรถไหนอะไม่มีรถมาเลยอะ
ใจเย็น
เฝ้าก่อน
ใช่ไหมเขาดูมันยิงโดนหัวเว้ย
เฮ้ยเรากลับมีชีวิตที่บ้านอีกครั้ง
อะไรวะ
มีคนเหรอ
เปิด
ไม่รถเต็มถนนไงรถเต็มถนน
เปิดรถเต็มถนน
อ๋อเอารถกลับมาเต็มถนนเหมือนเดิมเหรอ
ใช่
แล้วตอนนั้นที่เราไปเพราะมันหน่วงใช่ปะ
คือไม่ใช่คือพี่ไดเขาบอกว่าที่มันหน่วงที่ผู้เล่นน่ะไม่ใช่เกี่ยวเซิร์ฟเวอร์นะหน่วงที่ผู้เล่นน่ะมันเป็นเพราะบล็อก
เฮ้ยมีเอไอบอกหนึ่งเอไอบอกหนึ่ง
เพราะว่ามันบล็อกอยู่ตลอดเข้าใจปะ
ในบ้านเลยไปในบ้านเลย
กูก็เลยบอกว่าเปิดเลยดีกว่า
คืออะไรนะก๊อฟขออีกทีมันบล็อกอะไรนะ
มันบล็อก NPC โปรแกรมสคริปต์มันบล็อก NPC เรื่อยๆเลยทำให้
โปรแกรมสคริปต์มันบล็อก NPC เรื่อย
ๆเลยแบบ
แบงค์เก็บท้ายสี่ไว้ด้วย
ว่าปล่อยเลยเปิดเลย
ไอ้กูไปชี้แฟนอยู่ไหนวะกูมึงมาเอาเดี๋ยวดิกูขับรถไปรับอ่ะนี่มา
อยู่ตึกมั้งหนึ่งผมมีรถ
ไม่ไปเอาไปดูดิ
ไหนอะไม่เห็นมีมาเลยอะ
ไม่เกิดเลยพี่
พี่ได
ไม่เอารถที่จอดเอาไหม
รถที่จอดไม่เอาเอารถวิ่งในเมืองเดียว
โอเคเดี๋ยวผมปิดเลย
เงียบกริบ
จุดเลย เอ้ยโจ๊กยืมรถหน่อย
ผมดับเครื่องอยู่นะลองสตาร์ทก่อน
โอเค
ไหนอะไหนอะ
ขอปิดก่อนแป๊บนึง ไปดูเรือดิเรือเกิดปะวะ
ที่ดูดิ
เรือใช่ปะ เรือยังไม่มีมาเกิดพี่ ทั้งเรือทั้งรถไม่มีอะไรมาเกิดเลย
โอเคแป๊บนึง อ่ะพี่รีสคริปต์นะ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยคือคักเว้ย
อันนี้คือไม่บล็อกเลย
ไม่ต้องบล็อกเลยผมเขียนกดไปแล้วคือถ้าสมมติใคร
แต่บล็อกแล้วแต่รถที่จอดนะ
ใครขับอยู่คือพี่ไดบินลงหัวฟีดไปเลยแล้วก็ปรับแม่งเลย เขียนเด็ดด้วยเขียนเด็ดด้วย
โอ้โหวิ่งเต็ม
เอ้ยนี่แหละคือคักคือคักอย่างเงี้ยคือคัก
ไอ้พวก NPC มันจะโดนค่าปรับปะวะ
ไอ้เหี้ยหลงไหลงงแน่กูบอกให้เมื่อกี้ไปขายยาจุด10
กินอาหาร อาหารโลแบ็คชีวิต
เออต้องยีดิวะ
พี่ปีเตอร์ครับ
ฮะ
รถ NPC ป่ะพี่
ใช่ทำไม
เขาเข้ามาเหรอพี่
ใช่
พี่ก็ขับยากอยู่แล้วเด้อ
เฮ้ยมีคนบ่นว่ะ
นี่แหละเพิ่มความสนุก
ไอ้วนพี่
โอเคพี่แต่ขโมยไม่ได้ใช่ไหม
เออพี่ไอ้ทวิตตี้อ่ะประกาศในประเทศด้วยอย่าลืมอ่านกดใน Discord นะ
มีอะไรให้มันวุ่นวายดิ
คนในเมืองบอกว่ามีอะไรให้มันวุ่นวายดี ทีนี้รถใครแรงๆอ่ะ
พี่พิมพ์โบ๊ทไม่ต้องแบบนี้
รถใครแรงๆก็หลีกๆกันหน่อยนะครับ โอ้โหเฮียทีนี้กิจกรรมแข่งรถน้ำมันเลยเนี่ยบอกปาโต้อุปสรรคเยอะทีนี้ ปาโต้เรียกปาโต้เรียกปาโต้นี่ เฮ้ย มีชีวิตชีวาเมืองเรามีชีวิตชีวาว่ะ
เดี๋ยวว่าหอมไม่
แจ๋วอยู่แล้วเวลากิจกรรมแข่งรถพวกมึงหลบกันสนุกนี่กูนึกว่าดูหนังอยู่
ไหนล็อกอ่ะ
บนบ้านชั้นสอง
บ้านไหนบ้านนี่เหรอ
เออก็ได้มึงอ่ะชั้นสอง
เออทีนี้คนมันก็ไม่กล้าจูดรถแรงแล้วทีนี้โควิดราคาตกแล้วมึงเอ้ย ปาโต้ไปไหนวะ
ตายปะนี่
โอ้โหลื่นเลยเซิร์ฟลื่นขึ้นเยอะเลย ปกติลื่นอยู่แล้วนี่ลื่นกว่าเดิมอีก หมดแฟรงกินต้องมา เออหมดแฟรงกินจะมันวะ บ้าหมดแฟรงกินคนมันใช้ไม่ได้ถ้าคนใช้คนข้างหลังมันก็เห็นภาพไม่ตรงกันดิ
โอ้โหขับรถ <laughs> ต้องหลบ NPC ต้องหลบ NPC ว่ะ
ใช่
ครับ
อันนี้ทำไมถึงเอา NPC เข้าเหรอ
มันทำให้เซิร์ฟลื่นขึ้นครับน้องออม
อ๋อใช่เหรอ
ถูกต้อง
น้องเข้าใจผิดมาตลอดแล้วเนี่ย
มันไม่ต้องบล็อกไง
ถูกต้องครับ
ก็คือมันต้องบล็อกตลอดเวลา
ถูกต้องครับพูดอีกก็ถูกอีก
เฮ้ยทำไมวันนี้พี่อารมณ์ดีจังเลย
เราแก้ปัญหาผิดจุดกันมาตลอดเลยฮะโอ้เซ็ง
เราก็เข้าใจผิดมาตั้งนานนึกว่าเออพอปิด NPC มันจะทำให้แบบไม่หน่วง
เฮ้ยช่างรวยขึ้นคนจนกระจุย
จริงครับ แล้วบอกเลยนะ ถ้าแบบว่าใครไปจกปูนแถวบ้านคนรวยก็คือต้องมาซ่อม เพราะ NPC ขับรถตรงนั้นคือแบบ
โอ้ชิบหายบ้างแล้วเนี่ย
ในโลก
ทำไมมันกินทรัพยากรเยอะขึ้นวะ
นี่รถโคตรเยอะเลย
ไม่ NPC ตอนนี้มันขับรถแบบว่าห่วยจริงที่ใด
ไม่ก็คือเปิดเยอะไงพอเปิดเยอะเสร็จใช่ป่ะเราต้องมาบล็อกพวกมอไซค์อะไรพวกเนี้ย
ถูกครับ
ต้องแบบมันกินเยอะขึ้น
ถูกครับ ทีนี้เราไม่ต้องบล็อกแล้ววู้ฮู้ไม่เหงาเว้ยไม่เหงาเว้ยบล็อกมอเตอร์ไซค์ทำไมไม่ต้องบล็อก
เอ้ยไม่ใช่บล็อกมอไซค์บล็อก หมายถึงเนี่ยมีมอไซค์ขับในเมืองด้วย
ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกอะไรเลยปล่อยเลยไม่ต้องบล็อกเลยพี่ได
ไม่ได้บล็อกบล็อกแค่พวกเครื่องบินไง
จริงไม่ต้องบล็อกอะไรนะเครื่องบินอ่ะ
ฮะ
เพราะว่าเราเขียนกฎไปหมดแล้วไง
ไม่พวกโปรมันจะเสกได้เลยไง
อ๋ออ๋อโอเค เพิ่มความมันในการขับขี่ ซ่อมรถหน่อยครับ
อย่างเยอะเลย
เลือกคันซ่อมหรือเปล่า
เออเยอะไปไหม
เออแบบนี้โอเคแล้วพี่
เลือกคนซ่อม
โอ้โหอยากให้เยอะกว่านี้นะเอาจริงอะ
เปล่าครับไม่มีอะไร
สุดแล้วอันนี้คือสุดแล้ว เพิ่มกว่านี้ก็คือพวกรถที่จอดในกาลาดแล้วถ้าเกิดเยอะกว่านี้
ลื่นอะ แต่ว่าลื่นเลยอะแต่ว่าลื่นเลยว่ะ ซ่อมรถเสร็จซ่อมใจด้วยหน้าใจพังแล้ว
ทำไมใจพัง
ที่จูดรถแรงแม่งหลอกกูบอกแค่นี้
ขายจุดหนึ่งไม่ทันเพราะ NPC ชนผมตกสะพานนะ
ทำรูป <coughs> ทำอย่างงี้ทำเป็นรูปเดียวได้ปะ
โง่จังอะเราอะ
แต่ขนาด
โคตรเท่ครับบอกเลยพี่ขวัญใจจ่ายค่าซ่อมรถให้ด้วยนะ
ก่อนเลยนะครับ
งงปะ
ทำมึงนะ
งงไหม
กระเป๋า18ครับ
รูปเดียวยังไงนะ
ให้พี่ขวัญใจจ่าย
เอารูปสมมติว่า เห็นโทรศัพท์ใช่ไหมที่แกทำมา แล้วก็รูปเกี่ยวกับข้าว
ลูกน้องพี่ขวัญใจมาหาผม มี
ใครอะ
มีคนคุยแล้วก็มา
คือทั้งหมดที่ต้องทำให้
มาให้ความหวังผมอะ
คือเป็นรูป
ใคร
เป็นรูปรูปเดียว แต่ว่า
เนี่ยคนเนี้ยผมเขียวอะเสียใจ
คนนี้เหรอ
เอามาต่อกันนั่นแหละเดี๋ยวจะเลื่อนให้
อ่าฮะ
เพราะว่าแอนิเมชันมันเปลี่ยนนับตามโลกไม่ได้
มีคนบอกว่า
ก็คือ
ขายยาจุดหนึ่งอยู่ด้วยพีจุดตกสะพาน
ก็คือเป็นรูปเดียวยาวๆใช่ป่ะแต่มันจะเลื่อนสไลด์เองของมันถูกป่ะ
ใช่
สไลด์โชว์ถูกป่ะแผ่นยาวๆ
ใช่ใช่
โอเคโอเค เป็นแนวตั้งแนวนอน ต่อแนวตั้งต่อแนวนอน
แนวตั้ง
โอเค
เดี๋ยวผมลองขับไปรอบเมืองดูที่เป็นไงวะ โอ้ลื่นเลยเติมอย่างลื่นเลยพี่ไดเติมก็ลื่นเลยอ่ะ นี่เมื่อกี้บางช็อตที่แบบว่ามีแบบภาพกระตุกนิดนึงนี่ไม่มีเลยนะเนี่ย
เกี่ยวไหมเนี่ย
สัตว์ เนี่ย
โอ้โหยิ่งคนเยอะยิ่งเกิดเยอะ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เว้ย โอ้ยที่นอกเมืองรถอย่างเยอะเลยโอ้โหนี่แบบผมซิกแซกมันเลยเนี่ยดูหนังอยู่ เฉียดนิดนึงไม่ทำให้อุบัติเหตุ
ขนาด NPC มันยังชนกันเองเลยตอนเนี้ย นับภาษาอะไรกับเรา
มันมีเสียงว่าบุ๊บบ้าบุ๊บบ้าด้วยนะ
มันเยอะไปไหมเอารถลง
โอ้โหแบบนี้เฟี้ยวแบบนี้เฟี้ยวแล้วเฮียผม
เนี่ยมันชนกันเองตายกันกระจายเลยเนี่ย
ชนตรงไหนผมไม่เห็นอะ
เนี่ยข้างๆแลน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 เลยนะแลนดูไว้แลนเลยนะ
แลนไหน
แลนเขียวเนี่ยมอไซค์ล้มอยู่ข้างๆ
ผมไปดูดิผมดูดิ
ที่สี่แยกเนี่ย
มีคนไปตีมันนะดิ
เออใครเป็นคนตี
ดูถ้ามันตี
ไม่พี่เห็นมอไซค์โดนชนกระเด็นเลยนี่ไงโดน NPC ด้วยกันเนี่ยแหละชน เออ
แต่นอกเมืองได้อยู่นะจริงอ่ะ
เฮ้ยเรามันกำลังเฟี้ยวเลยพี่ไดที่แบบว่ารถตำรวจแบบซิกแซกทีเนี้ยโอ้ทีนี้แบบว่าเร็วเดียวไม่มีผลแล้ว อ๋อไอ้มอไซค์รถเมื่อกี้ต้องแลนเขียวใช่ไหมผมเป็นคนชนเองอ่ะ
เอาเหรอ
เออ โอ้โห เหี้ยโคตรนักซิ่ง
NPC เดิน
โคตรนักซิ่งโคตรนักซิ่งโคตรนักซิ่งโอ้โหเหี้ยโคตรมันโอ้ย
เอ้า NPC ก็เดินด้วยอ่ะ NPC เดิน
มันบล็อกได้ไม่หมดหรอกพี่ไดเพราะว่ามันมีเรื่องคาเจนของแมปอยู่ ทำให้คนมันขึ้นทำให้คนมันมี ผมว่า
เอออย่างงี้เวลาพี่ปลอมตัวจะได้เนียนๆเป็น NPC เดิน
เอ อใช่ถูกต้องครับ ก็คือคักเลยว่ะ
คือโดนต่อยเละแน่เลย เอ้ยมันมีล็อกไม่ให้ขึ้นรถด้วยนี่หว่าถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับมันมีดิพี่ จริงๆเราล็อกแม่ขึ้นรถก็จบนะ
ใช่ถูกต้อง เฮ้ยเฮีย
ไม่ขโมยรถเต็มเลย
ไม่ใช่ไอ้สัตว์เอ้ย ยิ้มฝ่าไฟแดงมารถไฟนี่ เออเวลาลากศพก็น่าสนุกอยู่นะ
มันได้ feel เก่ากลับมาเลยอ่ะ
เออ
จริงๆ
คือแบบว่าตำรวจขับหลงชน NPC เองอะไรอย่างงี้โอ้มันบอกเลย
ติดตอนแข่งเลยว่า
เออมันเคยมีปัญหา <laughs> มันเคยมีปัญหาเนี่ยไอ้ ทวิตตี้
ฮะ
ที่ว่ารถมันติดตรงไฟแดงยาวๆอ่ะ
อ่ะฮะแต่ตอนนี้ที่ผมเช็คดูมันยังไม่มีที่ตรงไหนติดพี่ตอนเนี้ย
ไม่ใช่ปัญหามันเกิดจากอะไรนะ
ตรงนั้นอยู่ๆเหมือน NPC บางตัวมันหายไปอ่ะมันบั๊กอ่ะ
อ๋อนี่หายบั๊กแล้ว artifact up แล้ว เฮ้ยอย่างนี้เวลาถ้าอุ้มคนแล้วสแกนก็หายากหรือว่าอย่างเงี้ย
ใช่
ผมไม่รู้ว่า NPC มันจะสแกนเห็นเป็นยังไง
ลองดูดิลองดูพี่ใจลองดูดิ นี่มัน HuaHed หรือโดมินิกทอเรโต้ครับเนี่ย แม่พูดละขึ้นลองขายยาหน่อยไว้ไอ้เหี้ย ตบเด้งเหมือนเดิมต้องรอต้องถามพี่ไดครับตบเด้ง
เด็กแกคิดไว้อยู่นะรู้สึกแต่แกยังไม่ได้ทำ
ใช่ รอไปก่อน
เดี๋ยวคอยดูทีนี้เมืองอื่นเขาปิด NPC ใช่ปะเขามาดู spoil เมืองเราทำให้มันลื่นขึ้น พรุ่งนี้เมืองเปิดกันเต็ม
อุ้ย
เรียบร้อย อุ้ย
แม่งมันแบบพี่
เออโคตรมันเลยนะ เออทีนี้รถ NPC พังมันจะหายไปเองป่ะพี่ได
อะไรนะครับ
รถ NPC ถ้าพังมันจะหายไปเองป่ะ
หายสิพอพ้นจอก็จะหายไป
อ๋อโอเคโอเคโอเค นั่งงี้
เข้าโคตรเยอะอะรถ NPC อะ คนมันเยอะไง
เออเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
ใช่มันเยอะไงพี่กำลังว่าจะปรับลดลงนะ
เฮ้ยจริงงี้นะพี่ไดจะผมเฟี้ยวเฟี้ยวอย่าไปปรับ
ไปเลยพี่อย่างเงี้ยจริง
เอออย่างงี้เฟี้ยวแล้ว
ผมอยาก
อาโจ๊กอาโจ๊กตัวหนึ่งครับอาโจ๊กตัวหนึ่งครับ
กระเป๋าไปเลยครับ
กระเป๋าเบอร์สอง
เราใช้ปืนลมยิง NPC มันจะเป็นยังไงวะ
อ่ะสิริอ่ะสิริด้วยอ่ะสิริด้วย
สิริ
14147
เอาข้าวผัดหนึ่ง
แล้วเอาข้าวผัดด้วย
เฮ้ยมีคนพวกขายโควิดแต่งบกจูน
ของทั้งหมด500ครับคุณโจ๊กกระเป๋าเบอร์71
โอเคครับเฮ้ยผมเอาข้าวผัดอีกสองอัน
รถ NPC อะ
แล้วก็คิดตังค์ทีเดียวเลยกดตังค์แป๊บนึงเช็คสอง
หมด
เนี่ยมันยังมีบั๊กอยู่นะบั๊กเนี่ย
ของสิริกระเป๋าเบอร์
โจเคมู
ใช่ครับ กระเป๋า71นะ71 71กระบวนการ
โอ้ยอุ้มมองยากเลยสแกนความร้อนเจอ
JPT เหรอเลขอะไรครับเลขอะไร
อร่อยมาก
7กับ1ครับ
ร้อยอุ้มง่ายกว่าเดิมอีก
แล้วก็เลยครับคุณลูกค้า
เอาข้าวผัดจานหนึ่งครับ218
เป็นขับรถอะไรมา
เห็น NPC เป็นบุคคลหมดเลย
อ้าวโอเค โอ้ยก็มันดิก็มันดิได้ feel แบบในหนังเลยมันเลยอ่ะ แฝงตัวเข้าไปในแบบว่ากลุ่มประชาชน ไอ้บิลลี่ไปไหนวะไม่อยู่วะโป๊ะก่อน เออทีนี้แข่งรถมันนะ
โคเมดขายเลย
โคเมดราคาตกครับผมตอนนี้ใครจะเอาที่จับจองครับ
กูจะเนียนหรือเปล่าวะ เอ้ยแม่งเนียนว่ะผมชนรถเขาแล้วผมแบบจอดไปใน NPC อะพี่
เออเฟี้ยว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  คนอื่นเขาก็สนุกเหมือนผมแหละแต่แค่เขาว่าเขาไม่อยากจะพูด ที่ผมอยากลองขายยาเลยว่ะ เวลาหนีตำรวจเป็นไงวะ กูไปจกปูนก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เออผมลองจกปูนดีกว่า อยากรู้เลยเป็นไง เรื่องเซิร์ฟใหม่มาวันศุกร์ครับ ผมไปจกปูนก่อนนะเดี๋ยวดูเลยทีนี้ดูเลยโอ้ ไอ้เฮียนี่ก็ถ่ายจังเลย โอ้โหดูดิเนี่ยมุดช่องแคบมุดช่องแคบนี่มาแต่งตามไม่ได้เนี่ย
แล้วก็ออกไปก็เฮียขับอย่างเงี้ย
เฮ้ยเสียแล้วแฟน ขอบคุณครับคอคีบอบโบครับผมเรียนที่สามครับผมอยู่ด้วยกันมานานนะ ถ้าคนขับเซียนๆเนี่ยแบบไม่ชนรถเลยอ่ะแล้วตำรวจมันชนนะก็จบ นี่เกับโดน
ไม่เราเอากล้องก่อนไปใส่ตำรวจไว้ให้ตำรวจไปทำอะ ไต่บิน <laughs> ไต่บินออโต้ ยืนเฝ้ากล้อง
ทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้สิ ทำก็ไม่ได้อะทำได้ตามลำดับสกิปไป
แล้วแกก็สั่งเลยพี่แดงก็เหนื่อย
ยังแค่นี้ก่อนพอก่อน
อะไรนะ
โอ้ยเชี่ยใครเขามาจกปูนไว้ควาย รีบไปเกินนะไอสัตว์
เปลี่ยนขายยาเป็นขาย NPC ไหม
เออน่าสนใจอยู่นะ
โอ้โห ตำรวจร้องเลย NPC เต็มเมือง
เออเอาอย่างงี้ดีแล้วเอาอย่างงี้ดีแล้วเอาอย่างงี้ คือไม่ผมว่ามันเป็นมองเป็นสองมุมนะคือ หนีตำรวจง่ายขึ้นด้วย แล้วก็หนียากขึ้นด้วยแล้วแต่คนขับ ถ้าคนขับเซียนแล้วตำรวจชนมันก็ได้อยู่นะเพราะว่าเราเป็นคนนำทางอ่ะ คนตามมันเสียเปรียบอยู่แล้วอ่ะ ผมบอกเลยแพทนี้ ซุปเปอร์คาร์กับรถกบเท่านั้น แล้วก็ R32 ก๊อตเลย
ต้องมอไซค์มุดนะ
เออ ถูกต้องครับทีนี้มอไซค์อ่ะ เดี๋ยวมีคนซื้อไปเนี่ย5.5 ล้าน
แต่แพทมอไซค์มาผมว่าคันนั้นก็คุ้มพี่5 ล้าน 5
เออ
มีใครกลับเข้าเมืองไหมครับ
เหี้ยแม่งซื้อโจ๊กมาแต่เดินแดกโจ๊กกูเชี่ยเลยว่ะเหี้ย
ถ้ากลัวมันเหินก็ให้มัน
ไอ้แฟกจากฮอปกลับมาแล้ววะ
ตกรถง่ายๆ
จากฮอปกลับมาไอ้แฟก
ไม่รู้เหมือนกันเออน่าจะใช่บางเห็นทักกูไปอยู่อะ
แชทบอกพี่สนุกคนเดียวผมเห็นคนอื่นก็ต่อเข้าเมืองคิวเมืองเต็มเออใช่
ไม่ว่างใส่อะไม่ใส่ก็ใส่ไป
พี่ชายกลับเข้าเมืองหรือเปล่า
เข้าครับไปด้วยกันไหม
ไปด้วยครับขอติด
มาแป๊บนึงกินข้าวผัดจะหมดแล้ว
Microphone activated.
โจ๊กจอห์นสันโคมิดผมไม่ยังซื้อไม่ถึงวันเลย
Microphone muted.
งั้นตำรวจก็มีพังไหมครับเพื่อสมจริงอยากให้ตำรวจรถพังเออตำรวจก็พังนะแต่แค่พังยากกว่า เฮ้ยเอ็งเคยดูหนังหรือเปล่าเคยดูฟ้าหรือเปล่า